สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ Smart Gauge OBD นะครับ รุ่น P6 ตัวนี้นะครับ หน้าจอก็ออกเป็นรูปแบบทรงกลมนะครับ สปอร์ตนะครับ มีไฟนะครับ สถานะ ตัวเตือนนะครับ ให้ด้านล่างนี้นะครับ เป็นสีฟ้าและสีแดงนะครับ เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าเขาเตือนอย่างไรนะครับ มาดูกันก่อนครับว่าอุปกรณ์ในกล่องที่ให้มามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวเครื่องแบบนี้เลยนะครับ หนึ่ง หนึ่งชุดนะครับ จะมีสายนะครับ สายตัว OBD นะครับ ตัวนี้นะครับ ไว้สำหรับเสียบกับรถนะครับ และหลังจอนะครับ ก็จะมีนะครับตัวสายแบบ จี พี เอส นะครับสำหรับรับค่าจากดาวเทียมนะครับ มีคู่มือนะครับ ภาษาไทยให้ไปด้วยนะครับ คู่มือภาษาอังกฤษนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ ให้ไปด้วยในกล่องนะครับ แล้วก็จะมีนะครับตัว พลาสติกนะครับสำหรับเก็บสายไฟนะครับ ตามซอกร่องต่างๆนะครับ ให้เก็บให้สวยงามขึ้นนะครับ มีตัวจุ๊บนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะติดกระจกได้นะครับ ก็เอาติดด้านหลังเกจได้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวแผ่นกาวนะครับ สาม เอ็ม นะครับ เป็นกาวสองหน้านะครับ เพื่อติดด้านล่างเกจนะครับ แบบนี้ให้ไปอีกหนึ่งชุดนะครับ ที่ตัวเครื่องก็จะติดไปให้แล้วหนึ่งอันนะครับ มีแถมให้ไปหนึ่งอันนะครับ มาดูกันนะครับว่าเกจตัวนี้นะครับทำงานอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอแรกของเขานะครับ ก็จะเป็นลักษณะหน้าจอแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ บอกความเร็วนะครับ อันนี้จะมีแถบอุณหภูมิหม้อน้ำให้ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนฝั่งขวานะครับ ตัว N คือทิศนะครับ ก็จะบอกทิศว่ารถของเรานะครับ หันหน้าไปทางทิศอะไรนะครับ อี ซี ที ตัวนี้คืออุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อาร์ พี เอ็ม ตัวนี้คือวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ส่วน วี แอล ที ตรงนี้คือแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ตัวเกจก็จะมีนะครับ เวลาบอกให้ตรงนี้นะครับ ว่าเวลาเท่าไหร่นะครับ บอกให้ครบเลยนะครับ หน้าจอแรกเป็นแบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับโดยกดกดปุ่มนะครับ กดปุ่มตัวนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนค่าได้ตามนี้นะครับ เราอยากได้ค่าอะไรนะครับ ก็เอามาวางได้เลยนะครับ เห็นไหมครับนะครับหรือสามารถเลือกมาวางตำแหน่งได้นะครับ ว่าอยากจะสับ ค่าอะไรมาวางเพื่อให้แสดงผลให้เราเห็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มาดูหน้าจอที่สองนะครับสำหรับเกจ P6 นะครับ ผมจะกดปุ่มกลางนะครับ จะเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าจอที่สองนะครับ หน้าจอที่สามนะครับ หน้าจอที่สี่ แบบนี้นะครับ หน้าจอที่ห้านะครับ หน้าจอที่หก เป็นวัดบูสต์เทอร์โบนะครับ หน้าจอที่เจ็ดเป็นค่ารวมแบบนี้นะครับ ก็จะบอกเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือความเร็ว วัดรอบเครื่องยนต์ ความร้อนหม้อน้ำนะครับ วัด ค่าน้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ทิศทางที่รถหันหน้าไปนะครับระยะ การเดินทางนะครับแล้วก็ระยะเวลาที่เราขับรถนะครับอ่าประมาณนี้ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นวัดความเร็วได้นะครับ วัดเทสระยะเบรกได้นะครับ แล้วก็เมนู พี ไอ ดี คือค่าต่างๆที่ โอ บี ดี สามารถจับกับรถได้ก็จะบอกเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ ส่วนการเข้าเมนูนะครับก็คือการกดปุ่มกลางตัวนี้แช่ไว้นะครับสองวินาทีก็จะเป็นเมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับทำให้เราใช้งานเข้าใจง่ายนะครับเลื่อนมาที่ติดตั้งนะครับก็สามารถที่จะไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับแจ้งเตือนความเร็วได้นะครับว่าเราจะแจ้งเตือนที่เท่าไหร่นะครับแจ้งเตือนอุณหภูมิน้ำได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ สแกนโค้ดและลบโค้ดได้ด้วยนะครับสำหรับเกจตัวนี้นะครับเนี่ยครับมีคำว่าวินิจฉัย โอ บี ดี นะครับก็จะมีคำว่าสแกนคือการสแกนโค้ดนะครับมีการคำว่าล้างค่า ดี ที ซี คือการลบโค้ดนะครับแล้วก็เกจตัวนี้สามารถที่จะล้างค่าลบโค้ดแบบตั้ง auto ได้ด้วยนะครับโอ้ ก็ถือว่ามี คุณภาพคุณสมบัติใช้งานให้เราได้ครบเลยนะครับสำหรับเกจตัวนี้รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับสั่งซื้อจากร้าน OBD SHOP ของเรานะครับหากมีปัญหาในช่วงระยะเวลาประกันนะครับทางร้านเราเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้ทันทีนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะการเตือนนะครับ ผมตั้งความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวดูเลขศูนย์ตรงนี้นะครับเมื่อเราขับรถนะครับถึงหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะ เกจก็จะเตือนให้นะครับเห็นไหมครับอันนี้เราขับไปอยู่ประมาณสามสิบนะครับ สี่สิบนะครับห้าสิบ แปดสิบนะครับเห็นไหมครับ เมื่อความเร็วถึงร้อยนะครับตัวเกจจะมีเสียงเตือนพร้อมเปลี่ยนสถานะไฟสีฟ้านะครับ เป็นสีแดงแบบนี้แจ้งเตือนให้เรารู้เลยนะครับว่าความเร็วตอนนี้มันเลยหนึ่งร้อยแล้วที่เราตั้งไว้นะครับเมื่อเราผ่อนคันเร่งนะครับ เมื่อเราผ่อนคันเร่งต่ำกว่าร้อยนะครับ ตัวเกจก็จะกลับมาเป็นสถานะ ไฟสีฟ้าแบบนี้นะครับเป็นปกติเลยนะครับ แจ้งเตือนชัดเจนพร้อมเสียงเสียงดังมากนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งอีกทีเห็นไหมครับ อันนี้คือความเร็วเลยหนึ่งร้อยนะครับมันจะเตือนเลยนะครับ ต่ำกว่าก็จะเป็นไฟสถานะแบบนี้นะครับใช้งานง่ายนะครับสามารถสแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับทำให้เรารู้ว่าปัญหาที่มีไฟ Engine Show นะครับเกิดปัญหาอะไรเราจะได้ไปแก้ไขนะครับให้ช่างซ่อมได้ถูกจุดนะครับท่านใดนะครับที่สนใจอยากสั่งซื้อนะครับตัว โอ บี ดี รุ่น P หก ตัวนี้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับมีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งนะครับเราบริการฟรีนะครับท่านใดสนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับสำหรับเกจรุ่น P หก ตัวนี้นะครับเมนูภาษาไทยรับประกันการใช้งานให้หนึ่งปีเต็มนะครับมีปัญหาเราเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีการซ่อมนะครับท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP ขอจบรีวิวนะครับตัว OBD รุ่น P หก ตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจทักมาได้นะครับสวัสดีครับ